สวัสดีค่ะ ต้องยกมือด้วยไหมอะสวัสดีค่ะ
ต้องทำหมูอุ้ย
สวัสดี เฮ้ย <laughs> เล่นอะไร โอ้ยสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aye Around นะคะ วันนี้ก็นั่งอยู่กับน้องฟลุกนะคะ น้องฟลุกก็เป็นบาริสต้าหนุ่ม
อืม
นักเรียนไทยใน Adelaide นะคะ แล้วก็วันนี้สาเหตุที่มานั่งอยู่กับฟลุกเนี่ย คือประเด็นเนี่ย นัดเจอกัน เพราะว่านี่เป็นเป็นคุณลูกอีกคนหนึ่งที่เอดูแลอยู่เนาะ
ผู้เป็นเด็กกำพร้า
<laughs> ที่มีพี่มาชุบเลี้ยงอยู่ เออบังเอิญน่ะนะเจอกันแล้วก็มาหาอะไรกินหาอะไรดื่มกันแล้วพอดีฟุกอ่ะ ก็อยู่ๆนางก็ถามเอขึ้นมาว่าเอ้ยพี่เอเนี่ยพอดีฟุกอะไปเจอเอ่อ โพสต์ อันนี้อันนี้นางก็เปิดให้ดู เนาะก็เป็นโพสต์ที่เกี่ยวกับเรื่องโพสต์อะไรนะ พูดสิ
อืม
แล้วมานั่งกินอะไรตอนคุยกับคนอื่น
มันเป็นโพสต์ที่แบบเขาบอกว่า มาออสเตรเลีย มามาง่ายแล้วก็แบบมาหารายได้เป็นแบบ เดือนละแสนอะไรเงี้ย
อืม พูดจาไม่รู้เรื่องนะพูดให้ มันเป็นโพสต์โฆษณารับทำวีซ่า
อืม
วีซ่าทำงานมาออสเตรเลียใช่ไหมแล้วก็การันตีรายได้ให้เดือนละแสนเออแล้วก็มีค่าใช้จ่ายรวมประมาณแปดเก้าหมื่นแต่สามารถจ่ายครึ่งหนึ่งก่อนได้แล้วก็เอ่อไปทำงานฟาร์มได้ชั่วโมงละเท่านี้เท่านี้ยี่สิบกว่าเหรียญ
อืม อืม
เดือนหนึ่งได้ตกเป็นแสนอะไรอย่างนี้ฟุกก็เลยมาถามว่า พี่เออ่ะอันเนี้ยมันมีจริงเหรอวีซ่าเนี้ยเออแล้วเราก็เลยแบบถามฟุกกลับไปว่าเฮ้ยตอนฟุกจะมา อยู่ ทำวีซ่านักเรียนมามันมันยากใช่ไหมมันก็ว่ายากแล้วอยู่คิดว่าวีซ่าทำงานอ่ะมันจะทำง่ายขนาดนั้นเหรอจริงปะ เออมันมันคนที่จะมาทำงานทำวีซ่ามาทำงานที่นี่ได้นะคะ จะต้องเป็นพวกแบบ professional หรือมีแบบคนสปอนเซอร์มาแล้วก็เขาก็ต้องมีเหตุผลมีนู่นมีนี่แล้วก็ทำวีซ่าทำงานมาที่นี่มันยากมันไม่ได้ทำมาง่ายแล้วก็ความเป็นไปได้มีน้อยมาก
อืม
ขนาดเด็กนักเรียนอะทำวีซ่ามาเรียนหนังสืออะ มีทั้งเงินการันตีมีทั้งนู่นยังถูกปฏิเสธวีซ่ากันเยอะแยะถูกไหมมันไม่ใช่ว่าทุกคนแบบ
อืม
จะมาวีซ่านักเรียนเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเขาทำเรื่องกันง่ายนะเขาทำเรื่องยากเราโหมองข้ามเรื่องวีซ่าทำงานไปได้เลยว่ามันจะง่ายอะไร
อืม
แบบที่เขาโฆษณากันขนาดนั้น เราก็เลยมองว่าเนี่ยมันเป็นแบบพวกที่เขาแบบ ทำนาบนหลังคนอะแบบพวกสแปมที่แบบ
อืม
เอาเอาเขาเรียกอะไรวิกฤตของ ภาวะเศรษฐกิจที่เมืองไทยเนี่ยมาเป็นเครื่องมือทำมาหากินโดยการแบบสร้างเอ่อโพสอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เนาะโซเชียลมีเดียอะไรมันบางคนมันก็เขาเรียกอะไรมิจฉาชีพมันเยอะไงแล้วก็ใครที่แบบไม่มีความรู้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีความแบบ
อืม
อะไรอ่ะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรแบบ ความเครียดกับภาวะเศรษฐกิจแล้วก็
อืมอืมอืม
ทั้งรายรับทั้งงานทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ตัวเองอยากมาประเทศ ต่างประเทศมากขึ้นก็เลยเลือกที่จะไปเชื่อแล้วก็อยากจะไป
แบบ หาทางออก
เออแล้วก็ไปทำตามคนที่เขาไปหลอกแบบนั้นน่ะเออเพราะแบบแค่เขาบอกว่าใช้เงินแค่แบบแสนกว่าบาทก็มาได้แล้วโอ้ยฟุกตอนฟุกเดินทางมาทำเรื่องมาที่เนี่ยหมดเงินไปตั้งเท่าไหร่ถูกปะ
อืม ครับ
เออ
สองแสนห้า
เออเพราะว่าต้องอะไรค่าเรียนค่าทำวีซ่าค่าดำเนินการค่าตั๋วเครื่องบินค่านู่นค่านี่มัน
อืม อืม อืม
โอ้โหสามารถมีเงินหนึ่งแสนบาทไม่ถึงหนึ่งแสนบาทก็สามารถบินมาได้แล้วมันเป็นไปได้ยังไงถูกปะ
อืมครับ
เออก็เลยแบบอยากให้ทุกคนได้รู้ที่ชมเอราวอยู่เนี่ยได้รู้ว่าการมาประเทศออสเตรเลียเนี่ย ประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่หิน
อืม
เรื่องการให้วีซ่าเพราะว่าความปลอดภัยของประเทศเนี้ยมันมีสูงมากอยู่มาอยู่นี่อยู่คิดว่าไงปลอดภัยปะ
อืม ปลอดภัยมากครับ
เออแล้วมีกฎกติกาเยอะ
เข้มงวดค่าปรับสูง
เออกฎหมายทุกอย่างเคร่งครัด
อืม
แล้วคิดว่าเขาจะมาให้วีซ่าใครมาอยู่ประเทศเขาได้ง่ายๆไหม
อืม
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะหลายๆคนที่กว่าจะได้มาเป็นคนของที่นี่เขาฝ่าฟันอุปสรรค นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องการทำงานพิสูจน์ตัวเองทั้งทักษะภาษาอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นคุณอย่ามองว่าการที่คุณจะมาแล้วแบบ เอ่อมาวีซ่านี้แล้วมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางคนอย่างเงี้ยมามาแล้วมาโดดวีซ่าเอาวีซ่าแบบ
อืม
มาท่องเที่ยวแล้วก็ไม่กลับบ้านแล้วก็อยู่ยาวแล้วมันแบบมันกระทบ
อืม
ถึงคนอื่นๆคนรุ่นหลังไปหมดว่าเวลาเขาสถานทูตเขาจะออกวีซ่าให้กับ
อืม
ใครอย่างเงี้ยเขาก็ต้องดูด้วยนะว่าการแบบ ที่ทำผิดกฎหมายของ เชื้อชาตินั้นอะ
อืม
มันมีเยอะแค่ไหน
เสียประวัติ
เสียประวัติประเทศ
อืมอืม
เออ ก็อยากให้คิดคิดให้ดีๆอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมาแล้วคุณแบบมาทำผิดกฎหมายหรือว่า มา มาถึงที่นี่แล้วเราไม่ยอมแบบไม่มีวีซ่าที่จะอยู่อะ แล้วแต่ว่าก็ยังฝืนอยู่ต่อไปเรื่อยๆอะวันหนึ่งที่คุณจำเป็นต้องกลับประเทศจริงๆอะ
อืม
การที่คุณจะขอวีซ่าไปประเทศอื่นมันก็ยากขึ้นไปอีกมันไม่มันมันเสียประวัติไปหมด
อืม
ก็อยากให้คิดคำนวณดีๆแล้วก็เลยเนี่ย การที่เอ็มมานั่งอยู่กับฟุกวันเนี้ยตัวฟุกเองอะฟุกมาวีซ่าอะไร
วีซ่านักเรียนครับ
เออแล้วทำยากแม้เรื่องอ่ะ
ยากมาก
เออ
กว่าจะเตรียมเอกสารกว่าจะเขียนข้อมูล
เออ
อะไรทำให้มันน่าเชื่อถืออ่ะ
ใช่แล้วอยู่มาถึงอ่ะชีวิตมันก็ไม่ได้แบบจะมาเรียบง่ายสวยหรูเราเราไม่อยากให้ทุกคนอ่ะ ถูกขายฝัน
อืม
เราก็พยายามจะให้ทุกคนได้เห็นความเป็นจริงเออมันไม่ใช่ว่าการมาเมืองนอกมันมันก็ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปอ่ะจริงความคิดคุณก็จะเปลี่ยนไปด้วยแต่อยากให้มาแบบถูกต้องตามกฎหมายเนาะเออมันไม่ใช่แค่
ใช่ครับ
เพื่อคนอื่นหรอกมันเพื่อตัวคุณเองนี่แหละ
อืม
ฟุกแกเล่นอะไรของแกมัน
ขอโทษ
มันเพื่อมันเพื่อคนมันเพื่อตัวคุณด้วยเพราะว่าเราไม่อยากให้คุณถูกหลอกลวงแล้วก็ต้องมานั่งเสียเงินไปฟรีๆจาก
อืม
พวกมิจฉาชีพเหล่านี้เอออยากให้ไปหา
อืมอืม
agent ที่มีความรู้แล้วก็ไปหา agent ที่เอ่อ มีตัวตนจริงๆแล้วก็ที่เขาให้คำปรึกษา
อืม
อะไรที่มันไม่ได้เวอร์เกินอย่างเช่นแบบ
อืม
โอ้มีห้าหมื่นบาทก็มาได้แล้วค่ะเงี้ย
อืม
มัน
ไม่มี
มันไม่ใช่แบบว่าคุณจะไปไปแบบ ท่องเที่ยวแบบ เขาเรียกอะไรอะ ต่างจังหวัดอะที่คุณใช้เงินห้าหมื่นบาทแล้วก็ไปได้แล้วอะใช่ไหมเอออันนี้คุณคือคุณทำวีซ่าย้ายประเทศเลยนะมันไม่ใช่ว่าจะไปง่ายขนาดนั้นก็เลยเป็นห่วงทุกคนค่ะ
อืม
เออก็เลยอะฟุกไหนๆก็นั่งอยู่ข้างพี่อยากให้ฝากอะไรถึงคนยูมีความคิดอะไรที่อยากพูดไหม
เออสำหรับฟุกนะครับก็จริงๆอยากให้เพื่อนๆหรือว่าคนที่สนใจก็มาอยู่ด้วยกันนี่แหละเพราะว่าหลังจากที่มาแบบว่า เมืองมันก็ดีแบบกฎหมายความเป็นระบบระเบียบบ้านเมืองอะไรมันก็สวยงามมันก็น่าอยู่อะครับแล้วก็อีกอย่างเราสามารถแบบทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองไปด้วยในขณะที่เรียนอะไรเงี้ยมันก็น่าภูมิใจด้วยแต่ว่าสำหรับใครที่อยากมาก็ไม่อยากให้รีบเกินอยากให้แบบ
อืม
หาดูศึกษาข้อมูล agent ดีๆนะครับเอเจนซี่ไหนแบบว่าน่าไว้ใจมีความน่าเชื่อถือมีรีวิวที่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
การที่จะมาเนี่ย เอ่อการใช้เงินน่ะมันก็ มันมันเป็นมันน่าเสียดายนะครับถ้าเราจะเสียเงินเสียเสียเงินแล้วก็เสียรู้ให้กับมิจฉาชีพครับผม
มิจฉาชีพเนาะก็เลยอยากให้มาแบบอะไรที่มันแบบ ไปตามคำลองทองธรรมถูกต้องตามกฎหมายตามกระบวนการมันเนาะ
อืม อืม
เออเราก็จะได้มาอยู่ด้วยกันกับเอกับน้องฟุกแบบสบายใจหายห่วงโดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดกังวลว่าตัวเองจะแบบ ทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือว่า
อืม
มาถึงแล้วอ้าวเอเจนต์คนนั้นดันหลอก
อืม
เราแล้ววีซ่านะไม่มีอยู่จริงเราก็ต้องกลับไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
เอออะก็ยังไงนะคะก็ขอบคุณฟุกมากที่แบบ bring up เอาไอเดียนี้มาคุยกับพี่มาถามพี่แล้วก็น้องอ่ะเป็นคนอยากให้เราอ่ะเป็นคนแบบได้ออกมาเตือนทุกคนเองอยากให้ช่องช่องของเราเนี่ยเป็นช่องทางในการกระจายข่าวพวกนี้ไปให้กับคนที่แบบอยากเดินทางมาต่างประเทศ
อืม อืม
นั่นแหละว่าอ่าอยากให้ดูดีๆเนาะ
ครับ
เอออ่ะก็โอเคขอบคุณฟุกมากนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน episode หน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่อง Aye Around ต่อไปนะคะไปก่อนนะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ